มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชมสดเทควันโด ลุ้นคว้าเหรียญโอลิมปิก โปรแกรมการลุ้นเหรียญวันนี้ของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไฮไลท์อยู่ที่เทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโล หญิง เทนนิส พานิพักษ์ วงศ์พัฒนกิจ จอมเตะทีมชาติไทยดีกรีแชมป์เก่าจากโตเกียว สองพันยี่สิบ จะลงสนาม ช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสด รอบแรกหรือรอบ สิบหก คน พานิพักษ์จะลงประเดิมสนามพบกับผู้ชนะระหว่าง คอสตาดาซิลวาจากติมอร์ หรืออูไมมาบุสติจากโมร็อกโก เริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที รอบ แปด คนสุดท้ายเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที หากพานิพักษ์ผ่านเข้ามามีโอกาสพบกับอาบิแซก แซมเบิร์ก นักเทควันโดจากอิสราเอล รอบรองเริ่มเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีมีโอกาสพบกับเปาลาดา ซิลวาจากเม็กซิโก หรือว่าเลนา สตอยโควิชจากโครเอเชีย และรอบชิง เวลาตีสองสิบเก้านาทีมีโอกาสพบกับเซเลโซ อิเกเซียสจากสเปน หรือว่าดีเซลเมิร์ฟจากตุรกี รวมทั้งเกาฉิงจากจีนก็มีโอกาสสอดแทรก เทควันโดหญิง น้องเทนนิสลุ้นคว้าเหรียญโอลิมปิก ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ